ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม ทอตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับ ในศึก English Premier League นะครับ คู่ระหว่างนะครับ ทอตแนมฮอตสเปอร์นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ บอร์นมัธนะครับ เกิดอะไรขึ้นที่นั่นบ้างนะครับ พูดคุยกันเลยนะครับ สเปอร์นะครับ ณ เวลานี้ก็มีอันดับที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วพวกเขาก็เล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ เกมนี้นะครับสเปอร์นะครับเปิดเกมรุกเข้าใส่ทางด้านของบอร์นมัธเหมือนอย่างเช่นเคยที่สเปอร์ทำมานะครับสเปอร์เป็นทีมหนึ่งที่ผมมองว่าช่วงต้นเกมเล่นได้ดีนะครับเล่นได้ดีเลยนะครับแล้วก็มีความรวดเร็วนะครับใช้ความเร็วใช้จังหวะของตัวเองที่ผมมองว่าสเปอร์มีสมาธิที่ดีมากนะครับในช่วงต้นเกมนะเลยทำให้พวกเขานะครับในช่วงต้นเกมนั้นนะจะเห็นสเปอร์ทำประตูได้บ่อยๆนะครับนัดนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเล่นมาจนถึงแค่นาทีที่9นะครับทางด้านของสเปอร์เนี่ยก็ได้ประตูออกนำบอร์นมัธไปนะครับ บอร์นมัธนะครับพยายามที่จะบิวอัพเกมแล้วก็เล่นช้าลงนะครับเล่นช้าเพื่อที่จะไม่ให้เข้าสู่เกมของสเปอร์ที่เน้นความเร็วนะครับแล้วก็กดดันพวกเขานะครับแต่ว่าจนแล้วจนรอดก็เป็นทางด้านของบอร์นมัธนะครับที่พลาดให้กับสเปอร์ก่อนนะครับจากจังหวะของเนโต้นะครับที่ เปิดจากแนวหลังก็คือผู้รักษาประตูนะครับเปิดขึ้นมาตรงกลางสนามเนี่ยจ่ายบอลลูกนี้ออกบอลมาไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับเบาเกินไปนะครับแล้วก็ถูกทางด้านของสเปอร์เนี่ยกดดันแล้วบอลเนี่ยทะลักเข้ามาตรงกลางสนามนะครับแล้วก็เป็นนักเตะของสเปอร์กับบอร์นมัธเนี่ยปะทะกันนะครับแล้วบอลเนี่ยมันมาเข้าทางทางด้านของบาฟซา เนี่ยก็ลากเข้าไปนะครับ เรียกได้ว่าตรงที่เขายืนอยู่ตรงนั้นอะโล่งมากๆเลยนะครับทางด้านซ้ายซอนก็ดึงกองหลังไปให้นะครับริชาริสันทางด้านขวาเบนจอห์นสันคือทุกคนดึงแนวรับของบอร์นมัธไปหมดนะครับดังนั้นเนี่ยบาฟซาได้โอกาสนะครับแล้วก็ยิงโล่งๆนะครับหน้ากรอบเขตโทษเข้าไปสวยงามมากนะครับสำหรับบาฟซายิงจังหวะนี้นะ แล้วก็เป็นจังหวะปลดปล่อยทางด้านของสเปอร์ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าปลดล็อกเร็วมากนะครับทำให้พวกเขาเล่นได้ง่ายขึ้นนะไม่จำเป็นต้องไปเร่งเกมเข้าใส่ทางด้านของบอร์นมัธขนาดนั้นนะครับในช่วงหลังจากที่พวกเขาได้ประตูก็เล่นกันไปตามเกมตามจังหวะนะครับฝนก็เริ่มโปรยปลายตกลงมานะครับทำให้ผมมองว่าจังหวะของเกมบางทีก็อาจจะสะดุดไปบ้างนะครับเพราะว่าการเล่นในภาวะฝนที่ลงมาค่อนข้างหนักเนี่ยสภาพสนามก็ค่อนข้างหนืดกว่าปกตินะครับ เล่นไปเล่นมาเนี่ยทางด้านของสเปอร์เนี่ยก็พยายามที่จะต้องการประตูที่2นะครับส่วนทางด้านของบอร์นมัธเกมของพวกเขาก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเรียกได้ว่าค่อยๆกดดันสเปอร์ไปเรื่อยๆนะครับยิ่งช่วงในของท้ายเกมของครึ่งแรกนะ ทางด้านของบอร์นมัธเนี่ย มีโอกาสที่จะลุ้นประตูตีเสมอด้วยซ้ำไปนะครับแต่คนที่ปฏิเสธอยู่นั่นก็คือวิคาริโอนะครับแล้วก็มีจังหวะที่เอเมอร์สันรอยัลนะครับ ช่วยสกัดนะครับหรือว่าเป็นเบนเดฟี่ในวันนี้ผมมองว่าแนวรับของสเปอร์วันนี้เล่นได้ดีนะครับช่วยกันได้ดีแล้วก็มิดฟิลด์คู่กันนะครับเบนเทนเคอร์เองกับทางด้านของ บาฟซาก็เล่นได้ดีนะครับแต่จนแล้วจนรอดนะสเปอร์ก็มาเสียบาฟซาไปนะครับ ในอาการบาดเจ็บนะตัวเขาก็รู้สึก ผมว่า เป็นปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับล่าสุดเนี่ยคือที่ตามข่าวนะครับก็คือสเปอร์เนี่ย บาฟซาของสเปอร์นะครับมีอาการเจ็บเรื่องของ hamstring นะครับแล้วก็คิดว่าอาจจะไม่ได้หนักขนาดนั้นแต่ว่าก็จะต้องรอ จนแพทย์ยืนยันนะครับว่าบาฟซานั้นจะเจ็บไปนานแค่ไหนนะครับสำหรับปัญหานี้นะก็เปลี่ยนเอาโอลิเวอร์สกิปลงมานะครับก็ทำงานทำหน้าที่ของเขาได้ดีนะครับแต่จนแล้วจนรอดนะ ผมรู้สึกว่า หลังจากที่บาฟซาออกไปตรงกลางของสเปอร์เนี่ยเริ่มถูกทางด้านของบอร์นมัธเนี่ยตัดบอลได้บ่อยขึ้นนะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่ทำให้พวกเขานั้นทำเกมรุกเข้าใส่ทางด้านของสเปอร์นะครับในช่วงท้ายเกมนะแต่จนแล้วจนรอดนะครับจังหวะที่ใกล้เคียงที่สุดของทางด้านของ บอร์นมัธก็คือจากจังหวะของโซรันกี้นะครับได้ยิงนะครับในกรอบเขตโทษนะแต่ว่าบอลนั้นไปฉลับกองหลังของสเปอร์แล้วก็เด้งไปโดนคานนะครับดังนั้นเนี่ยผมเลยมองจุดนี้ว่า เป็นโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดของบอร์นมัธนะครับที่จะได้ประตูตีเสมอกับสเปอร์แต่ว่าก็ทำไม่ได้นะครับจบครึ่งแรกไป1-1นะครับสถานการณ์ของสเปอร์ก็ถูกกดดันจากช่วงท้ายเกมของบอร์นมัธหนักพอสมควรนะเริ่มครึ่งหลังมานะครับก็ไปปรับไปจูนกันมานะครับสำหรับสเปอร์นะก็กลับมาเล่นได้ดีอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็มีโอกาสที่จะเข้าทำบอร์นมัธมากขึ้นนะเพราะว่า บอร์นมัธต้องการประตูตีเสมอครับก็เปิดเกมรุกเข้าใส่สเปอร์นะครับส่วนสเปอร์นั้นรอตัดเกมได้แล้วเนี่ยเรียกได้ว่า บรรดาแนวรุกของสเปอร์ที่มีความเร็วทั้งซอนฮึงมินนะครับทั้งริชาริสันหรือแม้กระทั่งเบนเดจอห์นสันนะครับ ความเร็วของพวกเขาสร้างปัญหาให้กับแนวรับบอร์นมัธมากๆนะครับจนกระทั่งนะครับสเปอร์ก็มาได้ลูกที่2นะครับจากทางด้านของจังหวะซอนฮึงมินนะครับหลุดเข้ามานะครับ เป็นจังหวะที่ ริชาริสันนะครับบังบอลนะครับแล้วบอลเนี่ยมันมาถึงทางด้านของนักเตะของสเปอร์นะครับแล้วก็เปิดเร็วขึ้นมาให้กับซอนฮึงมินแล้วหลุดเลยนะครับหลุดเป็นแผงเลยนะซอนฮึงมินก็ลากเข้าไปนะครับแล้วก็ยิงด้วยซ้ายคมกริบมากๆนะครับจังหวะยิงของทางด้านของซอนฮึงมินนะครับสเปอร์นำ 2-0 นะครับนาทีที่ 71 นะก็เรียกว่าปลดล็อกสเปอร์เรียบร้อยเลยนะครับคือทั้งผลการแข่งขันทั้งรูปแบบเกมนะครับที่ดูอึดอัดหน่อยนะครับเพราะว่านำแค่ประตูเดียวนะครับแล้วทางด้านของ บอร์นมัธก็เปลี่ยนเอาบรรดาแนวรุกลงมาด้วยนะครับหลังจากนั้นครับก็พยายาม แต่ว่าก็เป็นสเปอร์นะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับแล้วสเปอร์ก็มาได้ประตูที่3นะครับจากริชาริสันจนได้นะครับก่อนหน้านี้นะครับริชาริสันก็มีโอกาสได้ยิงบ่อยขึ้นนะแต่ว่าก็ยังไปติดผู้รักษาประตูอยู่นะครับจนจังหวะนี้นะครับเป็นจังหวะเก่งเลยของสเปอร์นะครับ เบรนแดนจอห์นสันนะครับเล่นชิงจังหวะทางด้านขวานะครับแล้วก็หลุดขึ้นมา ไม่ใช้จังหวะเยอะเลยครับพอหลุดขึ้นมาแล้วเนี่ยจอห์นสันนะครับมองไปข้างในนะครับเห็นแล้วนะครับว่าริชาริสันอยู่นะครับก็เปิดไปตามนัดเลยนะครับเปิดเข้ากลางยัดเข้าไปนะครับริชาริสันมีความเร็วอยู่แล้วนะครับก็วิ่งโฉบเข้ามาแป เรียบร้อยไปนะครับเป็น3-0นะครับ ทางด้านของสเปอร์ก็นำทั้งรูปแบบของการเล่นนะครับ ในช่วงการเล่นที่เรียกว่าโต้กลับนะครับ หลังจาก 3-0 ไปจังหวะนี้ผมมองว่าลูกที่ 3 ที่สเปอร์ได้ไม่ได้ง่ายเลยนะผมว่าผ่านการซ้อมมาค่อนข้างหนักเลยนะมันจังหวะถึงได้พอดีกันขนาดนั้นนะครับก็ยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับสเปอร์นะครับหลังจากนั้นนะครับสเปอร์ก็เปลี่ยนเอาบรรดานักเตะดาวรุ่งลงมานะก็หลายคนเลยนะครับเอาริชาร์ลิสันออกนะครับเอาจอห์นสันออกไปนะครับ ก็เปลี่ยนจนกระทั่งครบ5คนเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เป็นทางด้านของ บอร์นมัธนะครับก็มาได้ลูกตีไข่แตกนะครับจาก จังหวะโต้กลับขึ้นมาเหมือนกันนะครับเพราะว่าสเปอร์เนี่ยผ่อนเกมลงไปแล้วนะครับเปลี่ยนเอานักเตะตัวหลักๆออกไปนะครับก็ผ่อนเกมครับก็เป็นบอร์นมัธทำเกมขึ้นมาแล้วก็ได้ยิงแล้วก็เข้าประตูไปนะครับ จากอเล็กซ์สกอตนะครับ ได้ประตูตีไข่แตกเนี่ยผมมองว่าก็เกมมันก็ค่อนข้างที่จะขาดไปแล้วนะครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงนาทีที่84ไปแล้วนะครับหลังจากที่ได้ประตูจากสกอตนะครับ เกมมันก็เริ่มทวีความเขาเรียกอะไรครับความมันขึ้นนะครับเพราะว่าทางด้านของบอร์นมัธเนี่ยพยายามที่จะอยากได้ลูกไปเสมอนะครับพยายามนะครับไล่มาแล้ว 1-3 นะครับพยายามเพราะว่าเวลายังเหลือนะครับอย่าลืมว่ายังมีช่วงทดเจ็บอีกนะครับพวกเขาก็พยายามที่จะเอาลูกกลับมาเล่นแล้วก็อยากเล่นให้มันเร็วขึ้นนะครับก็เร่งเข้าใส่แต่ว่าสเปอร์เป็นทีมหนึ่งที่ผมว่าไม่ว่าจะพวกเขาจะนำเท่าไหร่นะครับจะตามยังไงเขาจะเล่นแบบเดิมอยู่เกมนี้ก็เหมือนกันครับผมว่าช่วงท้ายๆครับที่สเปอร์ถูกไล่มา 1-3 เนี่ยพวกเขาก็ยังเล่นอย่างในรูปแบบเดิมนะยังทำเกมรุกกดดันทางด้านของบอร์นมัธอยู่นะครับบอร์นมัธเนี่ยไม่ได้พับสนามบุกหรือโต้เข้าใส่ทางด้านของสเปอร์อย่างเดียวสเปอร์เนี่ยดันขึ้นมาด้วยนะดันขึ้นมาเล่นเกมรุกเข้าใส่ทางด้านบอร์นมัธด้วยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่า โปเชโตกูก็กล้าที่จะเล่นนะคือไม่ได้กังวลว่าตัวเองนำอยู่แล้วถ้ามาพลาดอะไรเงี้ยจะถูกตีเสมอหรืออะไร คือก็ยังเล่นในรูปแบบของตัวเองแล้วก็ผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่ามันกดดันทางด้านของบอร์นมัธได้ด้วยนะครับเล่นเอาจังหวะของบอลเล่นเอาบอลไว้กับทีมของตัวเองนะครับเล่นไปตามเกมของตัวเองผมมองว่าโอกาสที่จะได้ลูกที่4มีนะครับช่วงท้ายๆมันมีจังหวะที่สเปอร์หลุดเข้าไปนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของ ไบอันกิลลงมาเป็นตัวสำรองนะครับได้หม่งนะ ได้หม่งระยะไม่กี่หลาแต่ว่าลูกมันค่อนข้างที่จะเลยเข้าไปนิดนึงนะครับย้อนหลังไบอันกิลไปนิดนึงก็เลยไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับถ้าลูกนั้นเข้าไปผมเรียกว่าเกมจบทันทีนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับมันก็มีเหตุความวุ่นวายนิดนึงนะครับหลังจากที่ เลโฮเวลิสนะครับนักเตะกองหน้าดาวรุ่งของสเปอร์นะครับลงมาเป็นตัวสำรองในนาทีที่ 82-83 นะครับ เกิดผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของ hamstring เพราะว่ามันมีภาพช้าอยู่ว่าเวลาที่เขาวิ่งมาเนี่ยมันแล้วเขาก็หยุดแล้วก็กระโดดกระโดดกระโดดอย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับสำหรับนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บตรงที่ hamstring ครับ นั่นแหละครับพอ อเลโฮเวลิสนะครับล้มลงไปนะครับเรียกได้ว่านอนลงไปแล้วนะครับบรรดานักเตะคนอื่นๆก็เริ่มมีอาการพูดถึงจังหวะที่ นักเตะของสเปอร์ล้มลงไปนะครับก็มีการถกเถียงกันนะครับระหว่างทางของสตาฟทั้งสองทีมนะก็มีความวุ่นวายกันอยู่แป๊บหนึ่งนะครับหลังจากเคลียร์กันเรียบร้อยกลับลงมาเล่นเนี่ย ปรากฏว่าหลังจากที่สเปอร์เปลี่ยนครบ5คนไปแล้วนะครับแล้วก็อเลโฮเวลิสเนี่ย ก็ต้องออกไปสเปอร์ก็เล่น10คนนะครับในช่วงนาทีประมาณ93เป็นต้นไปนะครับเพราะว่าเกมนี้ทดไปประมาณ 7-8 นาทีนะขอเวลาไม่แน่นอนเท่าไหร่นะครับถ้าผิดขออภัยนะครับสเปอร์ก็เล่น ในช่วงท้ายเกมประมาณ 4-5 นาทีนะครับในช่วง10คน สิ่งที่ผมอยากพูดถึงนะครับในจังหวะท้ายๆเกมของสเปอร์ที่ผมเห็นนะ บอร์นมัธเนี่ยได้ตั้งเกมรุกขึ้นมาทางด้านซ้ายนะครับเปิดเข้าไปนะครับแล้วก็หม่งเข้าไปแล้วนะ แต่อย่างที่ผมบอกสเปอร์เป็นทีมที่เล่นกับจังหวะล้ำหน้าได้ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นกูวางแผนมาดีมาก คือเห็นแล้วนะว่าทางนักเตะบอร์นมัธเนี่ยจะเปิดจากข้างเข้ามา ยืนเป็นแนวเลยครับยืนเป็นแนวรอเช็คล้ำหน้าเลยคือใจถึงมากๆเลยนะครับไม่ เรียกได้ว่านิ่งทั้งแผงแนวรับเลยนะแล้วพอนักเตะบอร์นมัธเนี่ย เล่นจังหวะนั้นก็ล้ำหน้าเรียบร้อยไปนะครับสุดท้ายนะครับสเปอร์ก็สามารถที่จะ ยันในช่วงท้ายเกมอยู่นะครับก็กลายเป็นสกอร์อย่างนั้นไปนะครับ3-1นะครับสเปอร์ก็เอาชนะทางด้านของบอร์นมัธไปได้นะครับเรียกได้ว่าทั้งสนุกนะครับในช่วงท้ายๆเกมหรือช่วงต้นเกมนะครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้นะครับส่วนสิ่งที่ผมอยากพูดถึงสเปอร์นะครับหลังจากเกมนี้ นั่นก็คืออันดับของพวกเขานะครับตอนนี้สเปอร์ขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่5นะครับมีทั้งหมด40คะแนนนะครับ39คะแนนขออภัยครับตามหลังอาร์เซนอล1คะแนนนะครับแล้วก็ตามหลังจ่าฝูงทางของลิเวอร์พูลอยู่3คะแนนนะครับแต่แข่งมากกว่า1นัดซึ่งสเปอร์ก็เกาะติดกลุ่มผู้นำอยู่นะครับในเวลานี้นะก็ลุ้นกันไปยาวๆนะสำหรับผมนะความรู้สึกของผมนะผมรู้สึกว่าสเปอร์เนี่ย ลุ้นได้เลยนะครับลุ้นได้เลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า จนถึงนัดที่20แล้วพวกเขายังเล่นได้ในระดับที่ผมมองว่าค่อนข้างสม่ำเสมอนะแต่อาจจะมีบางนัดที่ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นบาดเจ็บถูกใบแดงมันทำให้ระบบของสเปอร์รวนไปนิดนึงนะครับนั่นนี้ก็เช่นกันนะครับว่าหลังจากนี้ต้องรอดูต้องรอเช็คจริงๆนะครับว่าหลังจากที่เสียบาฟซาไปนะครับคือบาฟซาเนี่ยยังไงต้องไปเล่นทางด้านของ African Nation Cup อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้ามาเสียจากอาการบาดเจ็บเนี่ยก็ไม่รู้ว่าพักนานแค่ไหนนะก็ต้องรอดูนะครับว่าสเปอร์จะเสียบาฟซาไปนานเท่าไหร่นะครับจากอาการบาดเจ็บของวันนี้นะแล้วก็มีบางจังหวะช่วงท้ายช่วงต้นครึ่งหลังนะครับที่ทางด้านของอูโดกี้เนี่ยก็เหมือนจะมีอาการเกี่ยวกับทางด้านของ hamstring เหมือนกันนะครับก็ต้องไปรอดูเหมือนกันนะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมเป็นห่วงกับสเปอร์นั่นก็คือเรื่องปัญหาของนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้นั่นก็คือโรเมโรนะครับเจ็บไปแล้วนะครับแล้ววันนี้ พวกเขาก็มีนักเตะที่เจ็บรออยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเจมส์ แมดิสันนะครับคูลูเซฟกี้ก็มีอาการบ้างนะครับหรือแม้กระทั่ง นักเตะคนสำคัญหลายๆคนของสเปอร์นะฮะที่ผมว่ารอการกลับมาอยู่แต่ว่า ขุมกำลังของพวกเขาครับผมมองว่า ก็ยังมีดีพอบรรดาดาวรุ่งที่สเปอร์มีผมมองว่ายังสามารถขึ้นมาช่วย ในทีมชุดใหญ่ของสเปอร์ได้ณเวลานี้นะแล้วด้วยความสามารถของโปเชโตกูผมมองว่าเขาใช้นักเตะเก่งมากนะในการที่จะใช้นักเตะแต่ละคนในตำแหน่งที่เขาต้องการ จากนักเตะคนนั้นๆนะอย่างเช่นต้องการความเร็วจากเขาก็เอาเขามาเล่นในตำแหน่งที่โปเชโตกูต้องการใช้ความเร็วนึกออกไหมครับ คือโปเชโตกูไม่ได้ใช้นักเตะไปเรื่อยลงมาเล่นตรงนี้แล้วก็จับยัดไปนะครับแต่ใช้ความสามารถของนักเตะได้ดีมากๆนะครับอันนี้ต้องชื่นชมสำหรับโปเชโตกูนะแล้วก็ยินดีกับแฟนๆของสเปอร์ด้วยนะผมมองว่าปีนี้จริงๆสเปอร์ลุ้นได้ยาวๆเลยนะเพราะว่า ความพร้อมของสเปอร์มีแล้วนะครับแล้วพลังใจแล้วก็ ผมว่ารูปแบบการเล่นของสเปอร์ยิ่งเล่นอ่ะผมว่านักเตะเข้าใจในทีมแล้วก็เข้าใจแท็กติกไปเนี่ยจะยิ่งเห็นพวกเขาเล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ยินดีกับ ทางด้านของสเปอร์จริงๆนะเพราะว่าอันดับก็ดีนะครับ รูปแบบการเล่นหรือแม้กระทั่งผู้เล่นต่างๆก็กลับมาโชว์ฟอร์มได้ดียกตัวอย่างก็คืออย่างริชาร์ลิสันผมมองว่าวันนี้มีความมั่นใจสุดๆเลยนะครับ ประตูที่เขาทำได้ผมว่า ความเข้าใจในเกมของริชาร์ลิสันมีความเร็วมีแต่ว่าบางจังหวะที่มันมีช่วงหนึ่งที่ริชาร์ลิสันหลุดเข้าไปเราก็ยังยิงออกไปก็อาจจะต้องไป ปรับหรือจูนสักนิดนึงนะครับในจังหวะนั้นๆนะถ้าเขา ใช้โอกาสไม่เปลืองนะเวลาหลุดเข้าไปหรือมีโอกาสเนี่ยความคมเฉียบคมของริชาร์ลิสันผมว่าช่วยสเปอร์ได้เยอะมากๆแน่ๆนะครับในช่วงการลุ้นท้ายๆเกมเพราะว่า ผมมองว่า 1-5 เนี่ยอันดับ 1-5 เนี่ยแค่นัดเดียวนะครับอันดับจะเปลี่ยนเลยแล้วก็เวลาที่อันดับเหล่านี้เจอกันเองนะครับผมว่าสนุกมากๆแล้วก็มันจะเป็นตัวตัดสินนะครับว่า ถ้าใครทำแต้มหนีห่างออกไปเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดแชมป์ได้เลยก็ได้นะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะครับก็ลุ้นกันต่อไปยาวๆนะครับสำหรับแฟนๆของสเปอร์แล้วก็ รอติดตามกันต่อไปนะว่าสเปอร์จะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นนะครับเสริมเข้าขายออกอะไรยังไงก็ผมจะนำกลับมารายงานครับส่วนทางด้านของบอร์นมัธวันนี้ ก็ ทำได้ดีแล้วนะครับกดดันสเปอร์ได้ดีแล้วแต่ว่าจังหวะสุดท้ายพวกเขาก็ยังไม่ได้เฉียบคมขนาดนั้นวันนี้โซรันกี้เอง มีโอกาสแล้วนะครับแต่ยังทำไม่ได้นะผมว่ามีโอกาสประมาณ 2-3 ครั้งนะครับที่มีโอกาสได้ยิงนะแต่ว่าไม่คือมันบางจังหวะก็ไม่ผ่านทางด้านของวิคาริโอนะครับบางจังหวะก็ถูกแนวรับของสเปอร์กดดันก็ยิงออกไปบ้างนะครับแต่ก็จังหวะใกล้เคียงที่สุดก็ลูกที่ยิงไปชนคานนั่นแหละครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้เลยนะครับที่ผมอยากพูดถึงแล้วก็เอาใจช่วยกันต่อไปนะครับสำหรับแฟนๆของสเปอร์เองแล้วก็แฟนๆของบอร์นมัธเองนะครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ